สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทางช่อง DuangDD Channel นะครับ วันนี้ อาจารย์บอลนะครับ อาจารย์บอลเองนะครับ มาเปิดดวงประจำเดือน เดือนนี้ก็คือเดือน ตุลาคมนะครับ ประจำเดือนตุลาคมนะครับ เป็นของใครกันบ้างนะครับ มาพูดคุยกันนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นของคนเกิดวัน อาทิตย์นะครับ คนเกิดวันอาทิตย์จะมีปัญหาเรื่องอะไรบ้าง ต้องระมัดระวังเรื่องอะไรบ้าง มาเปิดดวงกันนะครับ คนเกิดวันอาทิตย์นะครับ คนเกิดวันอาทิตย์นะครับ ใน ปัจจุบันตอนนี้นะครับนะ จะเกิดอะไรกับคุณบ้างนะครับ เรามาดูกันก่อนนะครับ คนเกิดวันอาทิตย์นะฮะ ที่ ต้องระมัดระวังเลยนะฮะ ไพ่ขึ้นมานะครับ ที่ต้องระมัดระวังของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ ก็คือ เรื่องของ ความมั่นใจในตัวเองนะครับ จะนำพาซึ่งสิ่งไม่ดีให้กับตัวคุณได้นะครับ คนวันอาทิตย์ต้องระวังนะครับ คนวันอาทิตย์ต้องระวังเลยนะครับ ต้องระวังสิ่งไม่ดี สิ่งที่แบบความมั่นใจในตัวเอง มั่นใจเกินไปนะครับ แล้วก็ 2 ระวังผู้หญิง <laughs> นะครับ ที่จะทำมาให้การใช้ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณปั่นป่วนนะครับ ปั่นป่วนนะครับคนรอบข้างของคนวันอาทิตย์เป็นอย่างไรบ้าง คนรอบข้างในตัวคุณดูแล ช่วยเหลือนะครับ support ตัวคุณเป็นอย่างดี คุณมีโอกาสที่จะได้รับเงินนะครับ มีโอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลือนะครับนะ จาก ผู้ใหญ่ที่ อยู่ใกล้ๆตัวนะครับนะ แล้วก็ได้รับการช่วยเหลือ จากบริวารเป็นอย่างดีเลย มาดูเรื่องของการเงิน การเงินเป็นอย่างไรบ้าง การเงินนะครับ การเงินของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ คนเกิดวันอาทิตย์การเงินค่อนข้างที่จะขึ้นดีนะครับ การเงินของคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ย มีโครงการที่จะได้ทำธุรกิจ ได้ทำ งานหรือได้ทำงานใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ ชิ้นใหม่ๆ หรือได้ทำ กิจการที่ต้องมีการวางแผน หรือทำงานต่างประเทศนะครับ และสามารถทำได้ดีเลย นะครับ แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องระวังเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยในเรื่องของการเงินที่ค่อนข้างที่จะมีปัญหา นะครับค่อนข้างที่จะมีปัญหาเลยนะครับจ่ายอะไรบ้างจ่ายไปเรื่องของ การใช้ชีวิตส่วนตัวเรื่องใช้จ่ายทั่วไปแล้วก็ใช้จ่ายให้กับคู่ครอง นะครับใช้จ่ายให้กับคู่ครองเองก็ต้องระวัง การงานนะครับการงานมองดูมา2ใบนี้นะครับการงานของคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ย งานมาดีเลยทีเดียวนะครับงานดีเงินดีนะครับสิ่งที่คุณกำลังคิดหรือสิ่งที่คุณกำลังจะทำเนี่ยมาด้วยกันได้เป็นอย่างดีทั้งนี้ทั้งนั้นต้องระวังเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยจับจ่ายใช้เงิน นะครับ ส่วนคนอุปถัมภ์คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือเกื้อหนุนเกื้อกูลของคุณเป็นอย่างไรบ้างค่อนข้างที่จะมาได้ดีอย่างลงตัวเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดวันอาทิตย์นะครับมาแรงนะครับในเดือนนี้มาแรงทั้งทางด้าน การงานนะครับการงาน แล้วก็ คนช่วยเหลือนะครับคนอุปถัมภ์คนช่วยเหลือนะครับแต่ต้องระวังเรื่องของ การจับจ่ายใช้เงินนะครับใช้เงินไปกับเรื่องของอบายมุขเรื่องของเสพสุราเรื่องของบุหรี่หรือเรื่องของ เสื้อผ้าหน้าผมอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องระมัดระวังด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นดวงของคนเกิดวันอาทิตย์นั่นเองครับ ต่อไปนะครับเป็นในดวงเรื่องของสุขภาพสุขภาพเป็นอย่างไรบ้างนะครับสุขภาพนะครับสุขภาพของคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ย ค่อนข้างที่จะมีปัญหานิดหน่อยนะครับเกี่ยวกับเรื่องระบบหลังนะครับระบบหลังแล้วก็ระบบ ก้นนะครับช่วงหลังเป็นต้นไปนะครับนะมีโอกาสที่จะมีปัญหามีโอกาสที่จะ มีปัญหาเคล็ดขัดยอกหรือปวดเมื่อยนะครับอันนี้ต้องระวังด้วยนะครับแล้วก็พวกข้อมือนะครับที่จะมีปัญหาแล้วก็ภูมิแพ้นะครับของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ สิ่งอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษมีไหมครับอย่างที่อาจารย์ดูไพ่เปิดมาเบื้องต้นแล้วนะครับแล้วก็เรื่องของ นะการจ่ายเงินนะครับถึงเราจะมีเงินมากมีเงินมาก็จริงแต่ การเงินเราค่อนข้างที่จะ เสียไปกับการ เรียกว่าเสียไปกับการลงทุนมากกว่านะฮะเสียไปกับการลงทุนหรือเสียไปกับการใช้ ส่วนตัวนะครับใช้ทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังด้วยในการจับจ่ายใช้สอยแล้วก็ระวังความมั่นใจในตัวเองเกินไปนะครับอาจจะทำให้ผิดพลาดในเรื่องของการ ทำงานในการใช้ชีวิตในการทำธุรกรรมต่างๆได้นะครับอันนี้ก็ต้องฝากไว้ก่อนเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ประจำเดือนตุลาคมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ